สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ค่ะ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาทำอะไรคะอาจารย์
วันนี้เราจะมากินบะหมี่
ไหนอะคะบะหมี่
นั่นไงครับบะหมี่
โอ้โห อยู่นู่น
นั่นไงครับเห็นไหมครับบะหมี่อยู่ข้างบน
นี่คือโรงงานบะหมี่ที่ชื่อดังมากในประเทศไทย
เป็นร้านบะหมี่ที่แบบเราจะเห็นทุกที่ทุกทางเลย
คือพูดว่าถ้าบะหมี่รถเข็นที่หาทานได้ง่ายที่สุด ชื่อแรกที่แวบขึ้นมาต้องเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวแน่นอน
ถูกต้องครับ
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์ก็พาอาสามาบุกถึงโรงงานเลย
ใช่ครับ
ซึ่งรถเข็นเต็มไปหมดเลยค่ะ ฝั่งขวาก็มีรถเข็น ฝั่งซ้ายก็มีด้านบนก็มี
เขาขายรถเข็นเหรอ ไม่ขายบะหมี่แล้วเหรอ
อ้าว อาจารย์
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ที่นี่มันน่าสนใจตรงไหน
ตรงไหนคะ
ตรงที่ว่าเป็นธุรกิจที่ไม่มีขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวอาคาร เพราะผมจะบอกเสมอว่าขุมทรัพย์ของเราคือห้องน้ำแต่ในสถานที่นี้ไม่มีห้องน้ำอยู่ชั้นล่างเลย
ค่ะ แสดงว่าในตึกชั้นล่างนี้ไม่มีห้องน้ำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีห้องน้ำเลย
เอ๊ะ
แต่ทำไมธุรกิจถึงยังคงอยู่ได้
ค่ะ
ทำไมธุรกิจยังเฟื่องฟูและกิจการดีมาตลอดเลย
วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันเพื่อจะอันล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
นะคะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้แล้วต้องถามอาจารย์ก่อนว่าทิศทางที่ตั้ง
ครับ เราก็ต้องดูทิศสิครับ
ของบริษัทนี้ ค่ะ นี่มาแล้ว
ส่งมอบมาอย่างเร่งด่วน ทิศเนี่ยจะออกไปในทางทิศ ตะวันออกเนาะ จะเป็นทางทิศตะวันออกมากกว่า เพราะทิศเหนืออยู่ทางนี้ ทิศใต้อยู่ทางนี้ นะครับ ก็ถือว่า เป็นทิศที่ เหนื่อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตะวันออกกับทิศเหนือเนี่ยจะเป็นทิศที่มีลมน้อยแต่ก็ยัง
อันนี้ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ก็ยังพอให้ได้ เพราะว่าเรากินตะวันออกมากกว่าทิศเหนือนะครับ ก็ยังถือว่าทำธุรกิจได้นะครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรารู้ทิศแล้ว เราพอจะเห็นภาพคร่าวๆ
ครับ
ของธุรกิจนี้แต่จุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
บันได มาถึงบริษัททั้งที บันไดมาก่อนเลย
อันนี้มันปูนนะ ไม่ใช่บันได นะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาก่อนมา <laughs> นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นชานพักใหญ่เลย อันนี้ไม่ผิด
ค่ะ ไม่ถือว่าเป็นบันได
ใช่ครับอันนี้ถือว่าเป็นชานพัก
เพราะว่าเรายืนสองขาได้เต็ม
ถูกต้อง แล้วเราเดินขึ้นมาทางนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชานพักเหมือนกัน ไม่ใช่บันได
อ้าว เพราะยืนสองขาได้เต็ม
ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆแล้วนะลักษณะของชานพักเนี่ยมันต้องประมาณ 40 เซน ซึ่งอันนี้น่าจะประมาณ
ค่ะ
40 กว่าละ
อ๋อ
ถือว่าเป็นชานพักเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชานพักอีกเหมือนกันนะครับ ถือว่าชานพักเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ตามไม่มีเสียแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นบันไดอะเสียนะครับ
อ๋อ
เพราะมันจะสูง เราจะรู้สึกว่าเราเดินขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่เหนื่อย เพราะว่ามันมีลักษณะให้เราเดินได้ นะเดินและยืนข้างได้
อ๋ออันนี้เป็นความรู้ใหม่ของเจ้าจ๋าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจะเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเรียกว่าบันไดมีทั้งหมด
นะครับ อือหือ
1 2 3 3 ขั้น
ไม่ ตรงนี้จะเป็นเลขคู่เลขคี่ก็ไม่ผิดเพราะว่าเรามีแสงอาทิตย์มาล้างของตัวมันเองนะครับภายนอกจะเป็นเลขคู่เลขคี่ไม่ว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วการที่มีบันไดแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะตามหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
หน้าบ้านมีน้ำดีอยู่แล้วครับมีน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ค่ะ
กลายเป็นว่าฝั่งโน้นเสริมให้ผู้ชายทำธุรกิจเก่งฝั่งนี้ก็เสริมให้ผู้หญิงทำธุรกิจเก่ง
โอ้
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คืออะไร
ค่ะ ประตูหรือเปล่าคะอาจารย์
นี่มันมีประตูสองฝั่งเลยเห็นไหม นะซึ่งอันเนี้ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าลักษณะของประตูน่ะเขาขนาดเท่ากัน ก็เลยกลายเป็นว่าประตูทั้งสองบานเนี้ยให้ได้ใช้ทั้งสองบานแต่สิ่งที่อยากจะให้แก้ก็คือประตูเป็นบานผลักเข้าให้ใส่ธรณีไว้ข้างหน้าทั้งสองบานเลยแล้วก็ให้ผลักเข้าได้อย่างเดียว
แต่ว่าที่อาจารย์เห็นเนี่ยค่ะพื้นสูงขึ้นมานิดนึงนะคะอาจารย์
ไหนสูง
เนี่ยพื้น ตึกเขาอะค่ะพื้น
ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นอ่ะมันเป็นการยก step เหมือนกับตัวบ้านอ่ะเราลองดูบ้านดิก่อนที่เราจะเดินข้ามประตูเนี่ยเขาจะยกระดับขึ้นมา10
ค่ะ
เซนและใส่รางธรณีเข้าไปอีก5เท่ากับเราจะก้าวข้ามของมนุษย์คือ15 เซนพอดีอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ถือว่าไม่นับ
ใช่เราใส่รางธรณีติดประตูเลยเท่ากับประตูบานเนี้ยผลักออกไม่ได้เพราะติดธรณีถูกไหมเราก็เป็นบานผลักเข้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าผู้บริหารเป็นบุคคลที่ใจอ่อนขอผู้บริหารนิดหน่อยเขาก็มีการอารมณ์อร่วยยืดหยุ่นให้ทุกอย่างเลยพอเมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วทุกห้องทั้งการเงินทั้งบัญชีทั้งวิศวะทุกห้องเก้าอี้และโต๊ะหันออกหน้าประตูห้องตัวเองทั้งนั้นเลยแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีห้องน้ำชั้นหนึ่ง
คือ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
และตอนนี้นะคะอาจารย์กับจ้าจ๋าก็ได้มาอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทชายสี่บะหมี่เกี๊ยวพี่สายยนต์สิริวรการค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส
ะ
สวัสดี
วัสดีครับ
ขออนุญาตมาเที่ยวออฟฟิศตึกนี้เนี่ยสร้างมานานเท่าไหร่แล้วคะ
26 ปีค่ะ
แต่ที่จ้าชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมเปิดเข้ามารู้เลยบริษัทอะไรเป็นรถเข็นที่มีทุกซอยอร่อยทุกที่จ้าจ๋านี่กินบ่อยมากใช่สิบะหมี่เกี๊ยวอยู่กับคนไทยเรามานานกี่ปีแล้วคะ
26 ปีค่ะ
เท่าตึกนี้เลย
เท่าตึกนี้เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเนี่ย
ก็เริ่มจากท่านประธานบริษัทนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณพันลบกำลาค่ะ
ค่ะ
ก็ขายบะหมี่มาก่อนขายเสร็จก็มีปัญหาเรื่องเส้น
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ที่รับจาก คนที่มาส่งอะค่ะมันไม่ได้มาตรฐานลอยมั่งดิบมั่งแล้วก็ความเหนียวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเริ่มผลิตเอง
อ
ค่ะ
อืม
ผลิตเองก็
ืม
ยังไม่มีชื่อด้วยความชอบดูหนังจีนนะคะท่านประธานชอบดูหนังจีนก็มีองค์ชาย1 2 3 4แล้วก็มีหลายชื่อในใจท่านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคำคล้องจองคือชายสี่บะหมี่เกี๊ยวจริงๆอันเดิมคือชายสี่หมี่เกี๊ยว
เท่านี้เอง
เท่านี้เองค่ะ
เนี่ยนี่วันนี้จะได้ความรู้กระจ่างมากเลยอาจารย์เพราะว่า
เท่ากับไขข้อข้องใจแล้วนะหลายๆคนคิดว่าอ๋อมีพี่น้อง4คน
ใช่ แล้วหรือไม่ก็เป็นแบบ คนที่สี่ซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพอเมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้ว
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่แปลกใจ
ค่ะ
ทุกห้องทั้งการเงินทั้งบัญชีทั้งวิศวะทุกห้องเก้าอี้และโต๊ะหันออกหน้าประตูห้องตัวเองทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แม้กระทั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงจะไม่เป็นห้องแต่ก็หันมาที่ทางออกทางเข้าของเขาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ต้องบอกว่าประธานท่านวางผังไว้อย่างนี้เลยอะค่ะ
อืม
ถือว่ามันเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง
ถูกต้องยังไงคะอาจารย์
ถูกต้องเลยเพราะเวลาคนที่จะเดินเข้ามาหาเราเนี่ยเขาจะเห็นก่อนแหละพูดง่ายว่าใครเดินเข้ามาเราเห็นแล้วเราก็จะถามมีอะไรให้ช่วยไหมหรืออะไรยังไงต่างๆนานาแต่ถ้าเรานั่งหันหลังนั่งหันข้างบางทีก็จะไม่เห็นถูกไหมครับซึ่งทุกห้องหันออกหน้าประตูตัวเองทุกห้องเลย
อืม อืม ถือว่าเป็นการวางผัง
ที่ถูกต้องเลยใช่ครับ
ห้องที่ดีเลยอืมค่ะ
และส่วนฝ่ายขายที่อยู่ตรงเนี้ยก็หันหน้าออกหน้าประตูหลัก
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเหมือนกับการถูกจัดวางมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะแต่สิ่งหนึ่งที่แปลกใจ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีห้องน้ำชั้นหนึ่ง
พี่ใส่เออ
คือต้องบอกว่าด้วยความที่เรามีห้องน้ำอยู่ข้างนอกและพื้นที่มันไม่พอค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ลักษณะการที่มีห้องน้ำอยู่ข้างนอกเนี่ยบางศาสตร์บางตำราเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วห้องน้ำอยู่นอกบ้านอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนจริงๆแล้วห้องน้ำอยู่นอกบ้านแต่การจัดวางตำแหน่งห้องน้ำต้องเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง
อ๋อ
ห้องน้ำก็ดีนะต่ำลงด้วยไปครับเห็นไหม ไม่ต้องคิดอะไรมากเดินก้าวเข้ามาเดินเข้ามาห้องน้ำหันข้างต่ำลง ไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผ่านจากหน้าตึกอาคารเราไปถึงจะไปเจอห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ลึกสุดเลยถูกไหม
ค่ะ
แสดงว่าคนจะเดินไปห้องน้ำจะต้องเดินผ่านหน้าบริษัทก่อน
อืมค่ะ
งั้นกลับกันถ้าสมมติห้องน้ำตัวนี้ถูกย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าคนเราสามารถมาเข้าห้องน้ำและไม่เข้าบริษัทก็ได้เพราะว่าห้องน้ำอยู่ก่อน
ค่ะ
ก็เลยให้นึกย้อนกลับไปนึกภาพถึงปั๊มน้ำมัน เราจะเห็นว่าห้องน้ำจะอยู่ลึกสุดของปั๊มน้ำมันเลยเพื่ออะไร เพื่อที่ทุกคนเวลามาเติมน้ำมันแล้วจะต้องเดินตั้งแต่หน้าร้านร้านแรกไปจนถึงร้านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าห้องน้ำแสดงว่าทุกืร้านมีโอกาสขายของได้ถูกต้องทุกอย่างที่ผมพูดมันจะต้องจับต้องได้
อ ม ต้องผ่านสายตา ค่ะ
นะครับความจริงกับความเชื่อต้องแยกออกจากกันให้ได้ก่อน
อ๋อค่ะ
ตอนนี้อย่างที่เห็นบอกว่าแปลนเนี่ยทุกอย่างวางตำแหน่งมาเนี่ยเดินมาทุกห้องทุกห้องเนี่ยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสิ่งที่ถูกต้องของตำแหน่งผู้บริหารควรจะมานั่งชั้นล่างมากกว่า ที่จะนั่งชั้นบน
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยนั่งอยู่ตรงชั้นไหนคะ
ชั้นบนหมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ชั้น 2แต่ประธานอยู่ชั้น3ค่ะ
อ๋อชั้น 3 อ๋อ
นั่นแหละก็ตอนแรกตอนนี้กลายเป็นว่าจะมาเกรงใจกับคนที่อยู่ชุดชั้นล่าง
ค่ะ
อื
บัญชีการเงิน
มอืม
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลพวกนี้เราต้องเกรงใจเขาเพราะว่าเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาอยู่ชั้นล่างสุด
ค่ะ ค่ะ
และอย่างสถานการณ์ของบริษัทนี้ค่ะอาจารย์การวางแผนผังที่อาจารย์บอกว่าดีมากแต่
อือฮึ อือฮึ
อืม
ตอนนี้ คนที่บริหารคนที่กำหนดนโยบายต่างๆไปอยู่ข้างบน
อือฮึ ครับ
ความดีมากที่อาจารย์ว่าเนี่ยยังคงดีมากอยู่ไหมคะ
ก็ยังดีอยู่คือโครงสร้างของมันอ่ะตัวโครงสร้างตัวเนี้ยเหมือนเรือลำเนี้ยมันขับเคลื่อนเดินหน้าได้แต่กลายเป็นว่าผู้บริหารเป็นบุคคลที่ใจอ่อน เข้าใจไหมใจอ่อนกับ ลูกน้องหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยคือนโยบายแข็งมากปะแต่พอขอผู้บริหารนิดหน่อยเขาก็มีการอารมณ์อร่วยยืดหยุ่นให้ทุกอย่างเลยพอผู้บริหารนั่งอยู่โซนบนสุดเลยกลายเป็นว่า
พี่สายยนก็แบบค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
อย่างนี้ค่ะ
ประธานใจดีมากจริงค่ะจริง
พอเขาอยู่ชั้นบนสุดแล้วอ่ะ
ค่ะคือความใจดีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะส่วนบุคคลหรือเพราะตำแหน่ง
ตำแหน่งกำหนดให้เขาเป็นบางทีรองประธานหรือประธานอ่ะมองกล้องวงจรปิดเนี่ยทุกอย่างมีกล้องเห็นอยู่
ค่ะ
เห็นพนักงานไม่ทำงานอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่กล้าพูดเลย ก็ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาคงทำเขาเอง
ถ้าประธานเป็นแบบนั้นนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่เขาเป็นคนใจดีมาก
แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าอยากได้ตัวอำนาจที่สามารถคุมลูกน้องและบริวารได้ต้องให้คนบริหารนะครับหรือคณะกรรมการหรือประธานเนี่ยลงมานั่งอยู่ชั้นล่างให้ได้
อืม อ่า
ถึงจะไม่ได้นั่งก็ตาม
ค่ะ
แต่ต้องมีห้องส่วนตัวของเราอยู่ข้างล่างเพื่อเป็นตัวคุม ลูกน้องและบริวารทั้งหมด
ถ้าจะให้ดี
ถ้าจะให้ดีห้องฝ่ายบุคคลตรงนี้ ต้องให้เจ้าของมานั่ง โซนวิศวกรรมตรงนี้ไม่ให้เขานั่ง
ห้องฝ่ายบุคคล พี่สายยนต์นั่ง
ไม่ต้องให้คนนั่งให้เป็นพวกแผนที่พวกชงกาแฟพวกอะไรอย่างนี้ไป
อ๋อ
แล้วก็ให้ย้ายชุดเนี้ยไปอยู่โซนหน้าบริเวณตรงนี้ นะครับคราวนี้เขาจะขยันแล้วและเราเจ้าของต้องมานั่งตรงนี้เลย
แล้วพี่สายยนต์ควรนั่งไหนดี
นี่แหละตรงนี้เลยครับ มานั่งข้างหลังนี้
แปลว่าเราจะมีอำนาจในการบริหารทุกคนจะเชื่อฟังเรา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยเจ้าจ๋าจะเห็นอาจารย์มักจะพูดถึง ฝั่งเสือฝั่งมังกร
อือฮึ
ช่อง107
อือฮึ
แต่สำหรับบริษัทนี้ค่ะชายสี่บะหมี่เกี๊ยวตำแหน่งตรงกลางเลย center เลย
ถูกครับ
น่าสนใจมากๆค่ะ
ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลยเพราะว่าจากที่ผมเห็นทุกตำแหน่งที่ห้องทุกห้องเนี่ย
ค่ะ
ที่เดินมาเขาหันออกหน้าบ้าน หน้าประตูห้องเขาหน้าช่องทางเดินของเขาทุกห้องเลยเหมือนถูกจัดวางฮวงจุ้ยมาแล้วแล้วสิ่งที่แปลกใจรู้ไหมคืออะไร
ค่ะ คืออะไรคะ
เดินเข้ามาถึงกลางบ้านตรงฝ่ายขายมีพื้นยกสูงตัวนี้พื้นยกสูงปุ๊บกลายเป็นว่าน้ำจะถูกแหวกออก ธุรกิจน้ำไหลไปถึงข้างหลังหมดเลย
คือแปลว่าน้ำถูกหล่อเลี้ยงไปจนหมดทุกคน
ไปถึงข้างหลังอาคารเลย เห็นไหมไหลมาถึงหมดเลย
อืม
ไม่ได้มาพร้อมกันเป็นแผ่นใหญ่ๆถูกรีดออกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างของเขาเลย ออกมาเป็นเส้นเล็กๆสองฝั่งซ้ายขวา
อืม ทุกคนมีสิทธิ์
ทำให้กลายเป็นว่าตึกนี้
ค่ะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายประสบความสำเร็จทั้งคู่
โอเคชั้นหนึ่งเราเรียบร้อยแล้วชั้นสองล่ะคะอาจารย์
ชั้น2เนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมห้อง MD นั่งหน้าสุดเลย
ใช่
เหนื่อยสิอย่างนี้
ชั้นสองห้อง MD อันนี้ห้อง
ใช่ไหม
คุณสิรินันท์
ค่ะ
นั่งหน้าสุดเลยก็เดี๋ยวก็ใจอ่อนเหมือนกันนะ เหมือนกันถัดลงมา
<laughs>
อันนี้คุณพันศิริค่ะ
อ่าฮะแล้วของคุณห้องไหน
นี่ DMD
เนี่ยค่ะ DMD
ก็กลายเป็นตอนนี้เราคุมเขาหมดแหละข้างหน้า
ทุกคนต้องฟังพี่สายยน
ใช่เขาโยนงานมาให้เขาทำไง แต่
ค่ะ
ห้องที่ดีสุดคนลงไปนั่งข้างล่างเห็นไหมห้องประชุมอยู่โซนหน้าก็ถูกต้องฝ่ายการตลาดฝ่ายอะไรทุกอย่างเขาวางตำแหน่งดีหมดแล้วและมีห้องน้ำอยู่ชั้น2ห้องน้ำชั้น2ไม่ได้มีผลกับเขาเลย
อาจารย์คะสมมติถ้าทางผู้บริหารเนี่ยทั้ง4ห้องเนี่ยย้ายลงมาข้างล่าง
อืม
อือฮึ
ตรงนี้ควรจะเป็นห้องอะไรที่ส่งเสริมธุรกิจ
อืม
ที่นี่คะ
ห้องที่ทำที่ต้องเคลื่อนไหวการตลาดห้องฝ่าย ที่ต้องวิ่งหาลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยห้องที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดให้เขาอยู่โซนข้างบนเนี่ยเขาจะขยัน
เหมือนใบไม้
ถูกต้อง
และชั้น3ล่ะคะอาจารย์
เขาเรียกว่าตอนนี้ตำแหน่งของนั้นห้องประธานกรรมการเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นประธานเย็นพะโลงเลย ก็อยู่ข้างบนไงทำหมด อะไรไม่ได้อะไรก็เดี๋ยวทำให้หมดเขาเรียกว่าปล่อยวางบอกว่าปล่อยวางแต่ไม่ปล่อยวาง
ท่านอาจารย์คะถ้าเกิดว่าชั้นล่างอะค่ะถ้าคุณท็อปอะค่ะ MD มาควรจะนั่งตรงไหนนะคะ
ถ้าจะเป็น MD มาเนี่ยควรจะนั่งห้องไหน นี่ไงห้องวิศวะนี่ก็ได้
คือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะอาจารย์เมื่อก่อนหนูนั่งตรงนี้เองแหละ
ค่ะ
ตรงนี้ใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะหนูนั่งเลยชั้นหนึ่งเป็นหนูเลยค่ะ
เออ
ตรงนี้ใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพี่สายยนถึงขึ้นไป
พอดีคนไม่พอนั่งก็เลยปรับใหม่แล้วตรงนี้เมื่อก่อนเป็นบัญชี
อือ
หนูเลยเขาเลยเอาบัญชีเข้าไปในนี้แล้วหนูก็เลยขึ้นชั้นสอง
โอ้การเป็นตอนนี้บัญชีก็แข็ง
ใช่ค่ะ
บัญชีแข็งนี้แปลว่าเขาเก็บเงินเก่งหรือเปล่าคะอาจารย์
เปล่าเบิกเงินไม่ค่อยออก
จริงเหรอเนี่ย
ใช่
อาจารย์รู้จักพี่สายยนมาก่อนปะคะ
เพิ่งเจอกันเนี่ยแหละครับ
อาจารย์ไปทายเรื่องชีวิตคู่ส่วนตัวเขาเป๊ะเลยเหรอคะ
ก็บ้าน มันบอกเหตุการณ์มาเป็นอย่างนั้น The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Unlock กันแล้วนะคะช่วงนี้อาจารย์ก็จะดูแปลนบ้าน
ครับ ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ดูจากโครงสร้างโดยรวมมาเป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
เดินเข้ามาแล้วห้องน้ำอยู่ข้างแล้วก็ต่ำลงนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่โจทย์ที่อยากจะถามคือประตูหลังบ้านเนี้ย มีประตูหลังใช่ไหม
มีค่ะ
ประตูเป็นบานผลักเข้าผลักออก
ผลักออกค่ะ
ผลักออกมีธรณีไหม
มีค่ะเอ้ยไม่มีค่ะเรียบค่ะอาจารย์เรียบเรียบ
ไม่มีนะครับและประตูหน้าล่ะมีธรณีไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะเรียบเหมือนกัน
ไม่มีนะครับบ้านหลังเนี้ยมีเงินเท่าไหร่ใช้เกลี้ยงเลย นะครับ อยากใช้อะไรก็ใช้อยากได้อะไรก็ซื้อนะครับ
โห
ส่วนคนที่ใช้
น่าคบมาก ค่ะ
ไม่ใช่แม่ใช้
อ้าว
เป็นลูกใช้
อ้าว
เพราะบ้านหลังนี้ลูกใหญ่แม่ตามใจอย่างเดียวเพราะตอนนี้ถ้าหันหน้าออกหน้าบ้านแม่นอนอยู่โซนหน้าบ้าน
ค่ะ
นะครับหันหัวฝั่งมังกรแสดงว่าอันนี้ไม่มีครอบครัวแล้วก็คือเขาบอกว่าถ้าอยู่กับสามีก็นอนตามสามีคือถูกต้องแล้วแต่ถ้าไม่ได้อยู่กับสามีก็คือจะไม่มีโอกาสมีสามีใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าคุณนอนมังกรแล้วคือปิดโอกาสแล้วปิดช่องทางแล้ว
เดี๋ยวขอพอสนิดนึงพี่สายยนยังไงคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์รู้จักพี่สายยนมาก่อนปะคะ
เพิ่งเจอกันเนี่ยแหละครับ
อาจารย์ไปทายเรื่องชีวิตคู่ส่วนตัวเขาเป๊ะเลยเหรอคะ
ก็บ้าน มันบอกเหตุการณ์มาเป็นอย่างนั้น
อืม
นะแล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บช่วงขาหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะนอนชนประตูนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวแล้วบ้านหลังนี้ถามว่าดีไหมดีนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ไปกั้นธรณีหน้ากับธรณีหลังหยุดการใช้เงินก่อนแต่ถามว่ามีเก็บไหมก็ยังมีเก็บเพราะว่ามันไหลมาอย่างน้อยมันก็เก็บเข้าห้องน้ำได้แต่มันก็ออกเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับส่วนตำแหน่งห้องนอนผมแนะนำให้ลูกมานอนข้างหน้า ส่วนคุณมานอนข้างหลัง
โอ้โหแต่นี่ห้องใหญ่อะอาจารย์
ก็นี่แหละคือความหมายของห้องใหญ่
อ
เห็นไหมบ้านจัดสืรรสมัยเนี้ยจะทำห้อง
ม
master เป็นห้องใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเป็นห้องเล็กๆ2ห้องอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
กลายเป็นพ่อแม่สมัยนี้คุมลูกไม่ได้สักคน
อืม
และปัญหาซึมเศร้าก็จะเกิด
อืม
อืม
นะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงระบุไปที่ปัญหาซึมเศร้าอะคะ
ก็เพราะการที่ตัวเองถูกตามใจตลอดเวลานะครับแล้วก็เข้าไปในสังคมโซเชียล แต่ในสังคมโซเชียลเนี่ยมันมีคนที่เก่งกว่าคุณมีเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ออกจากสังคมโซเชียลโดยมาขอแม่
อืม
อยากได้อะไรก็แม่อยากได้นู่นนี่นั่นแต่ถามว่าแม่จะตามใจได้ตลอดเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ที่ไม่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เขาจะเก็บตัวปิดตัวเลยว่าแม่ไม่รักแม่ไม่นั่นนี่งั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่าโรคซึมเศร้าจะเกิดเพราะเขาต้องการเอาชนะในโลก ที่มันอยู่ในโซเชียล
เสมือนจริง
ใช่ครับของเขาเนี่ยตอนนี้นอนโซนหน้าเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานหนักเกินไป
อืม
โอ้
ปิดทองหลังพระทำบุญคนไม่ขึ้นโดนหลอกใช้งานประจำ
โอ้โห
จริงค่ะ
นะนี่คือตำแหน่งที่เขานอนข้างหน้าส่วนเราถ้าเป็นระดับที่ต้องคุมกิจการแล้วเนี่ยเราต้องมานอนข้างหลังเพื่อต้องมีตำแหน่งที่มีบารมีมากที่สุด
จริงค่ะ อื
นี่คือบารมีในบ้านถามว่าคุณยังคุมลูกไม่ได้เลยคุณจะมาคุมบริวารลูกน้องได้ไง
ม
ถ้าเกิดว่าพี่สายยนเป็นผู้หญิงทำไมไม่นอนฝั่งนี้หัวทางนี้นะคะเสือ
ก็เขา จริงๆเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับลูกก็มีพร้อมแล้วคงไม่คิดจะมีสามีใหม่แล้วมั้ง
ค่ะ
นะถ้าให้เขาไปนอนฝั่งเสือเกิดเขามีแฟนขึ้นมาใหม่อีกคนนึง
อืม
มีโอกอย่าบอกนะคะถ้าเปลี่ยนฝั่งเสือมีโอกาสที่จะมีผู้ชายมาจีบ
มีโอกาสครับมีโอกาสมีโอกาสครับมีโอกาส
พี่สายยนเชื่อจ๋านอนเสือ
มีโอกาสครับ
เราจะต้องมีความสดชื่น
อ่ะอย่างสมมติถ้าเราซื้อบ้านใหม่อะอาจารย์
ครับ
มันมีห้องข้างล่าง แล้วก็มีข้างบนอย่างนี้เราต้องอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
อ๋อห้องล่างสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงแม้จะเล็กก็ไม่เป็นไรต้องอยู่นั้น
ถูกต้อง นั่นแหละแก้ตามนี้ก็อยู่ได้ครับไม่ใช่ว่าบ้านอยู่ไม่ได้
โอ้ขอบพระคุณอาจารย์มากขอบพระคุณ
<laughs> วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่สายยนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะมาพูดคุยกับเรื่องของธุรกิจนะคะ ท่านไหนที่มีคำถาม อยากจะถามอาจารย์ในเรื่องของธุรกิจ เรื่องของแปลนบ้าน สามารถส่งคำถามมาได้นะคะ ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่ช่วยพลิกชีวิตคุณค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมา รวยมีธุรกิจนะคะ ติดต่อได้ที่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว พี่สายยนมีพนักงานที่รองรับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาฟังคำแนะนำของอาจารย์แล้วรู้สึกว่าฉันแก้ได้ แต่ต้องการสิ่งของในการช่วยแก้ อาจารย์ก็มีจำหน่ายนะคะ รายละเอียดขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณพี่สายยนมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ให้พวกเราได้มานะคะ แล้วก็ติดตามรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง 45 ทางช่อง PPTV HD 36 ค่ะ ส่วนวันนี้เราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีใครนั่งนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอบอือฮึ พนักงานหันออกหน้าประตูหมดเลย ดีมากเลย
ห้องนี้คือห้องน้ำเกี่ยวไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยว
อาจารย์
มีลิฟต์แล้วไปจ้าจ๋า